เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผม BigP Shop นะครับ แอดมินซื้อขายช่อง TikTok กับผมนะ วันนี้ก็จะมารีวิวช่อง TikTok ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับ เป็นช่องที่เหมาะกับการทำนายหน้า TikTok นะครับ ขายของนะครับผมนะ ก็เป็นช่องแนวตัวเองนะครับ สามารถเอาไปขายของได้นะครับ เดี๋ยวไปดูในหน้าไลฟ์นะครับ ส่วนของหน้าไลฟ์นะครับ นี่สามารถไลฟ์ได้ทั้งมือถือนะครับ อ่า ไลฟ์เกมก็ได้นะครับ นี่ไลฟ์ขายของปักตะกร้าสินค้าได้ครับ แล้วก็สามารถไลฟ์ในคอมได้ด้วยเช่นกันครับ <coughs> นะครับผม แล้วก็ช่องนี้นะครับ มีผู้ติดตามนะครับ เป็นผู้ชายนะครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นคนไทยส่วนใหญ่นะครับ อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง สามสิบสี่ ปีนะครับ ไม่มีการละเมิดนะครับ อ่า ไม่มีการละเมิด เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอเค ผิดอันครับ นี่ <coughs> สามารถไลฟ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับนะ และนี่นะครับ ไม่มี ไม่มีการละเมิดนะครับ นะ เดี๋ยวพาไปดูสถานะบัญชีครับ ใน อ่า ตะกร้า TikTok นะครับ <coughs> นะครับ สถานะบัญชีก็อยู่ในสถานะที่ดีนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ ทัก FanPage ผมหรือว่าทัก อ่า ไลน์ผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครที่สนใจขายช่องนะครับ ก็ทักผมมาได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันช่องหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ